ศาลเจ้าตัดสัมพันธ์ที่เนี่ยขึ้นชื่อว่าสามารถตัดสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกไปได้หมด
อืม
ฉันอธิษฐานให้หนีห่างจากรุ่นพี่ที่รังแกฉัน หลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ฉันขอให้ตัดสัมพันธ์ที่ไม่ดี และสามีก็หายตัวไป ลอดหินจากด้านหน้าไปด้านหลัง อันนี้คือการตัดสิ่งไม่ดีออกไปก่อน
อืม
แล้วให้ลอดกลับออกมาด้วย ก็คือลอดจากด้านหลังกลับมาด้านหน้าเพื่อเป็นการผูกสิ่งที่ดี
อืม อืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการญี่ปุ่นลับลับสัญจ
ญี่ปุ่นลับลับสัญจรขวัญค่ะ
ร พิชาค่ะ ตอนนี้รายการญี่ปุ่นลับๆของเราก็มาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราไปหลอนกันที่จังหวัดชิกะ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาเกียวโตแล้ว แล้ววันนี้เราจะจะไปที่ไหนของเกียวโตกันน้องขวัญ
วันนี้เป็นสถานที่ที่อยากไปมานานแล้วเพราะว่าเคยเขียนบทความลงในเพจเกี่ยวกับที่นี่
อืม อืม
แล้วก็เคยอ่านเรื่องหลอนๆมาเยอะมาก
อืม
ที่นี่ก็คือศาลเจ้าตัดสัมพันธ์ จริงๆเนี่ยศาลเจ้าชื่อว่ายาสุอิคงปิระ อยู่ที่ย่านกิองจังหวัดเกียวโต ก็คือเป็นย่านที่เราจะพบเจอไมโกะนั่นเองแถวๆนั้นไม่ไกลจากวัดน้ำใสด้วย
อืม
คนไทยก็น่าจะคุ้นชื่อกับศาลเจ้าตัดสัมพันธ์
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อว่าสามารถตัดสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกไปได้หมด
ใช่ จริงๆที่เนี่ยเป็นที่ที่ list ไว้มานานมากๆแล้วว่าถ้าเกิดมาเกียวโตเนี่ยอยากจะมาที่นี่ แล้วก็ได้ยินว่ามีคนเนี่ยไปขอที่ศาลเจ้านี้ให้ตัดสัมพันธ์กับคน ปรากฏว่าขอปุ๊บคนที่ขอไว้เนี่ยก็โดนตัดออกจากชีวิตไปเลย อืม
น่ากลัวมากๆ ก็มาเดี๋ยวเราจะพาไปเยือนศาลเจ้ายาสุอิคงปิระกัน การเดินทางก็ไม่ยากเลยนะ วันนั้นเราลงกันที่สถานีกิองชิโจ
อืม
แล้วก็เดินไปอีกประมาณสิบนาที ก็จะเจอตอกเล็กๆอ่ะมองเข้าไปเป็นโทริอิสีแดงก็คือแบบมาถึงแล้ว
อืม
ก็จะมีป้ายหินเขียนว่ายาสุอิจินจะศาลเจ้ายาสุอิ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศข้างใน คือศาลเจ้าอ่ะไม่ได้ใหญ่มากก็จะมองเห็นภายในทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าหลัก ก็คือที่มาไหว้ขอพร
อืม
แล้วก็มีจุดแขวนแผ่นป้ายไม้เขียนคำอธิษฐาน
อืม
เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงแบบข้างใน ก็จะเจอหินศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนๆเห็นไหมที่มันมีกระดาษสีขาวๆแปะเยอะๆเนี่ยแหละ
อืม
คือหินที่มีเรื่องเล่าหลอนๆ
อืม
หินก็สูงราว หนึ่งจุดห้า เมตร กว้างประมาณ สาม เมตรแล้วก็มีรูปร่างเหมือนแผ่นเอมะ หรือว่าแผ่นป้ายไม้ที่ใช้เขียนคำอธิษฐานนั่นเอง
ก็อันนี้นะคะจะเรียกว่าไม้เอมะหรือว่าเป็นแผ่นป้ายไม้ที่ขอพรเนาะปกติเวลาไปศาลเจ้าญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนอกจากไปขอพรแล้วบางคนเขาก็จะซื้อไม้เอมะเนี้ยแล้วก็เขียนคำอธิษฐานข้างหลังแล้วก็ไปแขวนที่ศาลเจ้า ซึ่งที่น้องขวัญกำลังเล่าอยู่เนี่ยก็คือตัวหินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจริงๆแล้วคือมีรูปร่างเหมือนกับไม้เอมะนี้นี้อืม
อืม ร่างแบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีกระดาษสีขาวเนาะก็คือคนเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษแล้วก็ไปแปะตรงช่องวงกลมตรงกลางอ่ะคือเชื่อว่าพลังของเทพเจ้ามันจะรวมเข้าไปตรงช่องนั้นก็มีเรื่องเล่ามากมายเนาะเหมือนคนที่ไปขออ่ะแล้วเขาก็มาเขียนว่าแบบสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาหลังจากนั้นอย่างเช่นคนที่เขียนว่าขอตัดทุกความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อตัวเองหลังจากนั้นน่ะก็พบว่าแฟนนอกใจ
อืม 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 อืม
หรือบางคนก็อยู่ดีก็โดนย้ายที่ทำงาน
อืม อืม
คือเหมือนกลายเป็นว่าคนพบว่านั่นน่ะคือความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้วก็ถูกตัดออกไปเลยก็มีคนเขียนว่า ฉันเขียนอธิษฐานว่าอยากเลิกกับสามีแล้วก็หย่ากันทันทีเลยฉันอธิษฐานให้ตัดสัมพันธ์ที่ไม่ดีหลังจากนั้นแฟนก็ถูกตำรวจจับฉันไปอธิษฐานที่ศาลเจ้านี้หลังจากนั้นหัวหน้าที่เหมือนคอยกลั่นแกล้งอ่ะก็ป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลฉันอธิษฐานให้หนีห่างจากรุ่นพี่ที่รังแกฉันหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งฉันขอให้ตัดสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้วสามีก็หายตัวไปก็จะเห็นว่าหลายๆคนที่มาบอกเล่าอ่ะคือเหมือนเขาสมหวังนะในการตัดสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต
อืม
แต่คือจะเห็นว่าไม่มีใครเลือกได้อะว่าจะตัดสัมพันธ์นั้นด้วยวิธีใด
อืม
แล้วก็เรื่องของการตัดสัมพันธ์เรื่องอาการเจ็บป่วยก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม อื
คือหลายๆคนก็มีแบบว่าหายเออหายจากโรคใช่ไหมแต่มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เหมือนต้องถูกตัดอวัยวะส่วนนั้นทิ้ง
ม อืม ก็คือตัดสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างคนถูกไหม
อืมใช่
สามารถตัดอาการเจ็บป่วยออกก็ได้หรือว่าอุปสรรคหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ เรื่อง ได้ปัญหางานต่างๆเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่ศาลเจ้ายาสุอิคงปิระเนาะมีความน่ากลัวในเรื่องการตัดสัมพันธ์
อืม จริงๆได้ยินมาว่าทั่วญี่ปุ่นเนี่ยมีศาลเจ้าตัดสัมพันธ์หลายๆที่นะแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยคือเป็นที่ที่แบบโด่งดังสุดๆแน่นอนว่าเรามากันถึงเกียวโตแล้วก็มาถึงศาลเจ้านี้แล้วเราก็ไปลอดกันมาอืม
อืม อืม ไปลอดกันมาเรียบร้อยก็คือก่อนอื่นเนี่ยต้องเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษที่ศาลเจ้าเขาเตรียมไว้ให้นะอืมก็เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงข้ามกับหินศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาก็จะมีเป็นซุ้มที่แบบมีกระดาษปากกาเตรียมไว้ให้พร้อมเลยแล้วก็จะมีเขียนคำอธิบายต่างๆด้วยเขาบอกว่ากระดาษอธิษฐานหนึ่งแผ่นเนี่ยก็คือให้ใส่ตู้บริจาคนี้ประมาณหนึ่งร้อยเยนอืมในกระดาษเนี่ยให้เขียนเรื่องของการตัดสัมพันธ์หรือผูกสัมพันธ์ได้อย่างอิสระเลยคือจะเขียนกี่ข้อก็ได้นะไม่ต้องลงชื่อแล้วก็เดี๋ยวตอนที่เอาไปติดบนหินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้ใช้กาวซึ่งเขามีกาววางไว้อยู่ข้างๆหินศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เออมีข้อสุดท้ายด้วยเขียนไว้ว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องลอดหินก็สามารถได้ผลเหมือนกัน
อืม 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 อืม
เออแต่เชื่อว่าหลายๆคนไหนๆไปถึงที่แล้วเนาะก็ต้องอยากลอดเมื่อเขียนคำอธิษฐานเรียบร้อยเนาะก็มาถึงวิธีการที่จะลอดหินเดี๋ยวเราจะบอกวิธีที่ถูกต้องนะก็คือก่อนอื่นยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยถือกระดาษไว้แล้วแบบนึกถึงคำอธิษฐานอย่างตั้งมั่นหลังจากนั้นก็ให้ลอดหินจากด้านหน้าไปด้านหลังอันนี้คือการตัดสิ่งไม่ดีออกไปก่อน
อืม อืม อื
แล้วให้ลอดกลับออกมาด้วยอืมก็คือลอดจากด้านหลังกลับมาด้านหน้าเพื่อเป็นการผูกสิ่งที่ดีศาลเจ้านี้อาจจะขึ้นชื่อว่าเป็นการตัดสัมพันธ์ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะช่วยผูกสัมพันธ์ที่ดีด้วยอืม
อืม อืม อืม
ก็ต้องลอดทั้งไปและกลับ เมื่อลอดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นำกระดาษไปแปะบนหินได้เลยตรงไหนก็ได้
อืมคือเคยมีเพื่อนๆคนไทยอ่ะบอกว่าไปที่นี่แล้วแบบเหมือนไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงกันก็ถ้าเกิดว่าใครจะตามรอยเนี่ยก็ทำอย่างที่น้องขวัญเล่าได้เลยนะคะ
ก็ตามคลิปที่เห็นไปนะก็คือลอดตามวิธีอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือตอนที่ไปลอดอะตอนแรกเห็นอะคือไม่ได้รู้สึกกลัวหรืออะไรเลยนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเคยอ่านมานานแล้วอะเรื่องแบบศาลเจ้าตัดสัมพันธ์คืออ่านมาหลายปีแล้วแล้วสิ่งที่เราเคยอ่านที่มันเป็นเท็กซ์น่ะเฮ้ยตอนนี้มันมาปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้วจริงๆรู้สึกขนลุกนะขนลุกที่แบบเฮ้ยฉันได้มาเห็นแบบสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าตอนที่เขียนอยากจะตัดสัมพันธ์อะไรแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆที่น้องขวัญบอกว่าให้พี่แบบตั้งจิตอธิษฐานอะเออตอนนั้นก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะเออแล้วพอตอนที่ลอดเข้าไปก็แบบทำแบบที่น้องขวัญพูดเลยว่าพยายามแบบอธิษฐานอยากตัดสัมพันธ์แต่รู้สึกว่าไอ้ช่องอะที่มันอยู่ในหินอะมันเล็กมากคือลอดไปแล้วแบบทุลักทุเลมากคือถ้าอ้วนกว่านี้ก็คือลอดไม่ได้นะคะเพื่อนๆแล้วพอแบบลอดออกมาเสร็จก็รู้สึกโล่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนถามเยอะเหมือนกันว่าแบบกลัวหรือเปล่าจริงๆคือไม่กลัวเลยอย่างที่บอกว่าคือเราเห็นที่เนี่ยเป็นเหมือนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากกว่า
อืม อืม เออ อืม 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 ก็เหมือนเราได้ไปจริงๆสักทีเนาะจากที่ได้อ่านอ่านมาอย่างเดียว
ใช่ใช่
แล้วเราก็ซื้อเครื่องรางมาด้วยคือจริงๆที่ศาลเจ้ามีเครื่องรางหลายแบบแต่ว่าที่แบบคนนิยมก็ต้องเป็นเรื่องการตัดสัมพันธ์ผูกสัมพันธ์เนี่ยแหละ
อืม ใช
เราก็ซื้อมาเป็นเครื่องรางตัดสัมพันธ์ใช่ไหม
่ อืมที่เห็นถุงใหญ่ขนาดเนี้ยเพราะว่าซื้อมาเยอะมากไง <laughs> ไม่แต่จริงๆอ่ะคือซื้อเยอะมากๆไม่ได้นะเพราะว่าเขาจะไม่ขายให้อะไรเงี้ยคือต้องไปด้วยตัวเองแต่ว่านี้พอดีซื้อมาฝากเพื่อนก็จะมีหลายแบบแต่ที่เราซื้อมามันน่ารักอันเนี้ยมันจะเป็นแบบสแตรป
อืม อืม อืมสีน่ารักมาก
ใช่ก็จะมีสีเขียวแล้วก็สีชมพูแล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะเขียนว่าตัดสัมพันธ์ในสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะ
จริงๆทางเข้าหลักเนี่ยจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะก็คือถ้าเกิดใครมาจากทางวัดน้ำใสอ่ะก็จะสามารถเข้าทางด้านประตูใหญ่ได้
อืม
ซึ่งมันมีโทริอิขนาดใหญ่ที่แบบเขียนข้อความไว้ชัดเจนว่า นี่คือสถานที่ขอพรตัดสัมพันธ์ไม่ดีและผูกสัมพันธ์ที่ดีตอนที่เราไปถึงตอนแรกอ่ะโชคดีที่ฝนเหมือนแบบเพิ่งหยุดคนเลยแทบไม่มีก็เลยแบบได้ลอดเรียบร้อยได้ซื้อเครื่องรางอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่เพราะปกติได้ยินว่าคนคือต่อคิวเยอะมา
ใช่
กอืม แล้วพอเราแบบลอดเสร็จแล้วเราก็นึกว่าเออจบแล้วแต่ตอนนั้นน่ะก็คิดในใจเหมือนกันนะว่าเคยแล้วหินศักดิ์สิทธิ์ตรงเนี้ยมันมีที่มาเป็นยังไงทำไมถึงแบบตัดสัมพันธ์ให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยน้องขวัญก็บอกว่ามามาเดี๋ยวจะพาไปอีกที่ที่อยู่ใกล้ๆกัน
จักรพรรดิที่ ตัดสัมพันธ์ให้ที่ศาลเจ้าเมื่อกี้ นี่คือสุสานเขา เบื้องหลังของการตัดสัมพันธ์
จักรพรรดิสุโตคุเนี่ยคือเป็นหนึ่งในสามวิญญาณอาฆาตของญี่ปุ่น
เก็บความแค้นเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆผมยาวเล็บยาวคือสภาพเหมือนกลายเป็นปีศาจไปแล้วเขาก็ถูกขังอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเสียชีวิตแล้วหลังจากที่จักรพรรดิเสียชีวิตไปใช่ไหมมันเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่แล้วคนในราชวงศ์อ่ะก็ค่อยๆเสียชีวิตไปทีละคนด้วย ก็ไปตัดสัมพันธ์กันมาแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากตัดจากความร้อน ยู วี เนี่ยต้องหมวกกัน ยู วี ใส่ได้สองด้าน
ส่วนใครอยากตัดกลิ่นกายที่ไม่พึงประสงค์นี่เลยสบู่โคเวอร์นำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆอันนี้มันเป็นสบู่ยางนะเพื่อนๆมันสามารถตัดสิวแล้วก็กลิ่นกายที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก็สามารถสั่งซื้อกันได้จ้า